มาเสิร์ฟขนมฝักบัวสีหวานๆเหนียวนุ่มหอมอร่อย
ส่งท้ายเดือนนี้กันค่ะ
แล้ววันนี้จะทำสองสีเลย เริ่มจากผสมน้ำตาลมะพร้าวกับกะทิแท้เรียวไทยไว้สำหรับทำสองสีนำตั้งไฟให้น้ำตาลละลายและพักไว้ให้อุ่น
ผสม
จากนั้นมาทำน้ำใบเตยเข้มข้น
ใช้ใบเตย
สิบห้า ใบกับน้ำหนึ่งถ้วยตวงด้วยผ้าขาวบางคั้นน้ำแป้งข้าวเจ้า
กรอง ผสม
แป้งสาลีน้ำตาลทราย
น้ำ
เกลือ และแป้งมันสำปะหลัง แบ่งใส่น้ำกะทิไปครึ่งนึงทยอยเติมน้ำใบเตยผสมจนได้เนื้อเนียนประมาณนมข้นหวานเลยนะคะ
และ คน ความข้น
และมาผสมสีชมพู
ส่วนผสมเหมือนเดิม
แต่ไม่ใส่น้ำตาลทรายใช้ความหวานจากน้ำหวานแทนสูตรนี้ไม่ต้องพักแป้งทอดได้เลยจะค่อยๆสุกจากด้านนอกเข้ามาข้างในไฟกลางค่อนอ่อน
เพราะ สูตร เพราะ ให้ใช้
และตักน้ำมันราดตรงกลาง จะออกมาคล้ายๆฝักบัว กระทะแรกๆอาจจะไม่ค่อยเหมือนกระทะหลังเหมือนค่ะเหมือนเดิมเหมือนกระทะแรก
ส่วน เหมือน
แต่ก็พอใช้ได้อยู่นะต่อไปจะทำเป็นใบบัวแป้งเหมือนเดิมสุกมาถึงตรงกลางก็พลิกกลับด้านค่ะ
กระทะ หยอด พอสุก ค่ะ
มาก็จะคล้ายๆกับใบบัว และหยอดสีชมพูต่อเลย ทำไปทำมาก็เริ่มสนุกเหมือนกันทุกกระทะเลยจ้า
ทรง
ด้านนี้เป็นขนมฝักบัวด้านก็เป็นขนมใบบัวขอบจะกรอบๆกลางจะเหนียวนุ่ม
ถ้ากลับ ตรง ตรง
หอมหวานมันอร่อยค่ะ